สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจในประเทศไทย ในฐานะที่บริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชน ผู้นำทางด้านธุรกิจ ไอ ซี ที จึงได้คิดหาทางออกค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวางโครงข่าย ในงบประมาณที่ลดลง แต่จะใช้วิธีไหนจะมีความน่าสนใจแค่ไหน วันนี้ Link Special มีคำตอบค่ะ และในตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ได้มาอยู่กับคนที่จะมาหาคำตอบให้เราได้แล้วค่ะ คุณสมบัติอนันตรัมพรประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะเฟิร์นอยากรู้ก่อนเลยว่าวิธีการไหนคะที่จะเข้ามาทำให้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพระบบโครงข่าย งบประมาณที่ลดลงค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าจากสถานการณ์โควิดเนี่ย ทางกลุ่ม interlink เองเราก็ได้ระดมทีมนะครับ ในการแก้ปัญหานะฮะว่าทำยังไงที่จะทำให้โครงข่ายของ
ค่ะ
ไอ ซี ที เนี่ยที่ใช้ในสำนักงานใช้ในอาคารต่างๆเนี่ยยังคงประสิทธิภาพเท่าเดิม
ค่ะ
นะหรือดีกว่าเดิมในต้นทุนและงบประมาณที่ถูกกว่า
ค่ะ
ก็สุดท้ายเราก็มีคำตอบ นะครับ
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า Solution เราได้ค้นพบ Solution เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะซึ่ง Solution ในปัจจุบันที่มีการวางแผนไว้อะค่ะ มีทั้งหมดกี่ Solution และเป็นยังไงบ้างคะ
คือเนื่องจากมันมีความซับซ้อนมีความหลากหลายที่เยอะมากนะครับ เราได้ระดมทีม ซึ่งไม่ได้ใช้เวลาน้อยนะ ใช้กันเป็นเวลาหลายหลายเดือนเลย ในช่วงโควิดเนี่ย
อืม
เราทำอยู่ทั้งหมด สิบสี่ Solution ครับ
ค่ะ เบื้องต้นเฟิร์นอยากจะได้ Solution ที่มีประโยชน์กับองค์กรส่วนใหญ่
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเสนอ
ค่ะ
LAN Open Cabling นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการติดตั้งระบบสายสัญญาณ ขององค์กรทุกองค์กร แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ผมจะฉายต่ออีกอันหนึ่งคือการติดตั้งนะครับ ระบบสายสัญญาณกับระบบ Networking เข้าหากัน นะฮะ
อืม
ซึ่งจะเกิดประโยชน์สูงสุด มันจะรวมถึงเอ่อ Wi-Fi Access Point ด้วยในองค์กรควรจะเป็นอย่างไรนะให้คงประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เราทุกคนทราบกันนะครับในภาคธุรกิจของปัจจุบันเนี่ย ต้องมีการแข่งขันกันสูงมากนะครับดังนั้น ในองค์กรทุกองค์กรเองเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีนะครับในการขับเคลื่อนภาคธุรกิจ เทคโนโลยีดังกล่าวก็ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์นะครับเทคโนโลยีของระบบ Network Cabling นะครับดังนั้น องค์กรไหนที่ ใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนแล้วมีประสิทธิภาพมากนะครับก็จะทำให้ผลงานหรือการแข่งขันเป็นไปได้ดี ดังนั้นตัวอุปกรณ์ Network Cabling เองเนี่ยนะครับจึงส่งผลและก็มีความสำคัญมากในการจะพัฒนาระบบในองค์กร ในความหมายก็คือว่ามันหมายถึงการออกแบบตัวระบบสายสัญญาณนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐาน ทีนี้พอเป็นไปตามมาตรฐานแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้งานกับสายสัญญาณได้ ทุกประเภทนะครับที่เป็นระบบสายสัญญาณ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันสามารถจะเปลี่ยนแปลงนะครับระบบต่างๆ หรือสามารถเปลี่ยนแปลงการใช้งานให้เป็นตามที่ผู้ใช้งานต้องการได้ ยกตัวอย่างเช่นตัว user ผู้ใช้งานเนี่ยมีระบบ คอมพิวเตอร์อยู่นะครับกับระบบโทรศัพท์ที่โต๊ะผู้ใช้งาน วันหนึ่งเนี่ยถ้าผู้ใช้งานเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวระบบโทรศัพท์ไปเป็นกล้องวงจรปิด หรือจะเปลี่ยนจากระบบคอมพิวเตอร์มาเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงที่ระบบสายสัญญาณได้เลยครับสะดวกและง่ายดายมาก อุปกรณ์หลักๆของระบบ LAN Open Cabling เนี่ยนะครับมีด้วยกันหลักๆอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับอันดับแรกคือตัวแผงกระจายสายนะครับหรือเราเรียกว่า Patch Panel นะอันที่ สอง ก็คือตัวสายสัญญาณหรือสาย LAN ที่เราติดตั้งไปในอาคาร นะครับและอันที่ สาม ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Outlet นะครับก็ประกอบไปด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า Modular Jack นะครับที่ติดตั้งไปที่อาคารครับอันนี้คืออุปกรณ์ สาม อย่างหลักๆ ด้วยกันที่เราใช้ Solution แรกนะครับสำหรับตัว LAN Open Cabling ของ cat ห้า อี เนี่ยนะครับก็ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์หลักๆเหมือนเดิมครับตามคอนเซปต์สาม อย่างด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือตัว แผงกระจายสายหรือ Patch Channel ที่เป็นของ cat ห้า อี นะครับ ต่อมาที่สำคัญมากนะครับก็คือตัวสายสัญญาณนะครับหรือสาย LAN นะครับที่เป็น cat ห้า อี ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์ปัจจุบันเนี่ย มันจะไปที่สายสัญญาณที่เป็น Low Smoke Zero Halogen นะครับอันที่สามนะครับที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือตัว Outlet หรือ อาร์ เจ สี่สิบห้า Modular Jack ที่เป็นรุ่น Color Changeable นะครับสามารถจะเปลี่ยนตัว Labeling ที่เป็นหลายสีนะครับเพื่อจะให้สามารถเปลี่ยนแปลงการใช้งานได้นะครับอันนี้ก็คือ Solution ของที่เป็นตัว cat ห้า อี สำหรับ Solution ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่า Solution ที่เป็น cat ห้า อี นะครับสำหรับตัว Solution ที่เป็น LAN Open Cabling cat หก เองเนี่ยนะครับตัวแผงกระจายสายก็จำเป็นจะต้องใช้ รุ่นที่เป็น cat หก เช่นเดียวกันนะครับตัวสายสัญญาณเองก็จะเป็นตัวสายสัญญาณที่เป็น cat หก นะครับซึ่งโดยรวมแล้วประสิทธิภาพก็จะดีกว่าเร็วกว่านะครับกว่า cat ห้า อี นะครับ สุดท้ายตัว Outlet นะครับหรือ อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็จะใช้ตัว cat หก เช่นเดียวกันเพื่อให้เป็น cat หก ทั้งระบบนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ Solution ที่เป็นอุปกรณ์ต่าง category กันเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของ bandwidth มันไม่เท่ากันนะครับตลอดเส้นทางที่สัญญาณวิ่งนะครับดังนั้นตัวสัญญาณเองก็จะเกิด คอขวดนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของระบบเราเนี่ยใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ Solution หนึ่งสำหรับตัว LAN Open Cabling นะครับซึ่งเหมาะสมกับ ตัวระบบ LAN ในอนาคตเป็นอย่างมากคือ Solution ที่เป็นของ cat หก เอ นะครับตัว Solution ที่เป็น cat หก เอ เนี่ยจะแบ่งเป็นสอง Solution ด้วยกันก็คือ Solution ที่เป็น Shield กับ Solution ที่เป็น Unshield นะครับข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันนะครับ Solution ที่เป็น Shield เนี่ยก็จะมีเรื่องของประสิทธิภาพการป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีกว่า นะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วย skill ของผู้ติดตั้งที่ต้องใช้สูงกว่า นะครับส่วน Solution ของ Unshield เนี่ย ผู้ที่ติดตั้งไม่ต้องใช้ skill อะไรมากมายนะครับคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่า ข้อด้อยของมันก็คือว่าตัวสายสัญญาณจะใหญ่นะครับทำให้ เราใช้ท่อในการติดตั้งเนี่ยใหญ่ตามไปด้วยซึ่งมีต้นทุนที่สูงกว่าครับ Solution ของ LAN Open Cabling Cat ซิก เอ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านติดตั้งนะครับก็คือ Solution cat ซิก เอ ที่เป็น Shield นะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ประกอบของ Solution ที่เป็น LAN Open Cabling ก็เหมือนเดิมครับที่เราคุยกัน ก็คือประกอบไปด้วยตัวแผงกระจายสายที่เป็นสำหรับ cat หก เอ Shield โดยเฉพาะนะครับ ตัวสายสัญญาณที่เป็น cat หก เอ Shield No Smoke Zero Halogen นะครับแล้วก็สุดท้ายครับตัว Outlet นะที่ประกอบไปด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เป็น cat ซิก เอ Shield เช่นเดียวกันครับเพื่อให้เป็นระบบ Shield ทั้งระบบครับ Solution LAN Open Cabling ของ Cat ซิก เอ ที่เป็น Unshield นะครับ ทุกอย่างองค์ประกอบก็จะคล้ายๆกันกับระบบ LAN Open Cabling ทุกๆ Category นะครับแต่ว่าแค่เราเลือกใช้ตัวแผงกระจายสายที่เป็น cat หก เอ ที่เป็นรุ่น Unshield นะครับ ตัวสายสัญญาณก็เป็น cat ซิก เอ ที่เป็น Unshield นะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัว Outlet เราก็เลือกใช้ตัว อาร์ เจ สี่สิบห้า cat หก เอ ที่เป็น Unshield แค่นั้นเองครับง่ายๆสุดท้ายนี้นะครับตัว Solution ของทาง Link เองเนี่ยยังมีอีกมากมายหลาย Solution นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องวงจรปิดนะครับระบบ Access Point ตัว Link Network Switch นะครับรวมถึง Solution สายสัญญาณอื่นๆถ้าท่านใดมีความสนใจที่อยากจะเรียนรู้เรื่อง Solution เหล่านี้นะครับทาง Interlink เรามีเปิด คอร์สฝึกอบรมนะครับที่สามารถจะให้ท่านเข้ามาเรียนได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยอย่างไรก็ดีนะครับถ้าสนใจยังไงก็เข้ามาเรียนอบรมกับเราได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้รู้ลึกรู้จริงเรื่องของ LAN Open Cabling กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี หน้าค่ะเราจะมาติดตามกันถึง Solution ของ Wi-Fi Access Point กันต่อใน Link Special ค่ะ